โอ้ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับนี่ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาปลดกันครับพี่น้องใส่สวยๆสวยๆครับนี่ต่อครับผม หนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้ม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุภูทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม ช่องคนเขื่อนเอ็กพอยเลยครับผมวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาไส้เป็ดนะครับผม เหยื่อที่เอาใส่มันนี่จะเป็นเหยื่อเขียดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยในเด้อครับผมไม่ได้ลงคลิปมา ก็สิเป็นเดือนแล้วครับผมแต่มื้อนี้ก็ มีหมายเด็ดครับผมมาให้พี่น้องได้รับชมแน่นอนเลยครับผมไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผม ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม มันท่านได้คำเนาะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งวิวงามๆสวยๆวิวธรรมชาติครับผมได้สูดอากาศบริสุทธิ์โอเคครับผมเดี๋ยวมาชม ผลงานในการยามรอบค่ำกันอีกทีหนึ่งครับผม รุ่นหลังแรกนั่งกันเลยครับผมพี่น้อง โอ้เขียดร้อยพี่น้องหลังแรก เห็นมันนอกกันเนี่ย หลังต่อไปอีกเลยครับผม ยามรอบแรกครับผม รอบแรกรอบดึกเลย อุ้ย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  เดี๋ยวเบรกขึ้นไปสิพี่น้อง มีตัวปะล่ะ โอ้ ดูสารว่านี่ ก็นิ่งแค่ นิ่งคักคัก นิ่งคักแค่ละ โอ้บดึงเลยครับพี่น้องบดึงเลยอุ้ยอุ้ยติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่ อุ้ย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 ติดอยู่ติดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก่อนก่อน โอ้ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย เดี๋ยวเราขออนุญาตปกกันด้วยพี่น้องเด้อ มาปลดปลาครับผมนี่พี่น้อง โอ้ย ใส่ยังไงเลยครับพี่น้องเดี๋ยวต้องแขนไปนะพี่น้อง เบิ่งกันครับผมนี่ นี่เงยเขียดครับพี่น้อง นี่ ใส่สวยๆนะครับพี่น้องนี่ เบิ่งกันนะครับนี่ใส่ ใส่สวยๆไปลุ้นกันครับผมเหลืออีกหลายหลังเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมไปยามหลังต่อไปกันอีกเลยครับพี่น้อง ทางนี้ก็ ยังไม่มีอาการครับพี่น้อง สมัยจะสรุปผลงานกันครับผมในรอบค่ำนี้ครับผมก็ได้มาหนึ่งแต้มครับผม เป็นปลาคอ เศร้านะครับผม พอดีเงียมันหน่อยครับพี่น้อง เอาเบ็ดเลยได้เซใส่ใส่แค่สิบกว่าหลังครับพี่น้อง เลยได้ปลาบ่หลายครับแต่ก็พอได้กินพี่น้องสำนีก็พอได้ปนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นการมือเศร้าอีกทีนึงครับผม ไปครับผมราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องดีตอนเช้าครับพี่น้องมายามเบ็ด รอบเช้ากันเลยครับผม มาลุ้นกันครับผมรอบเช้าจะมีโตบ่เนาะครับ มาเบิ่งหลังแรก เมื่อคืนนี้ได้ไปโตนึงครับผม ใส่ สวยๆหลังแรกยังบ่ โดนครับผมแต่เหงื่อหาย อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว หลังที่สอง พอแล้วครับพี่น้อง อยู่บ่โอ้อยู่อยู่อยู่โอ้ตาย โอ้ พี่น้องนี่ ตายพี่น้อง โอ้ เฮ้ยพี่น้อง มันดิ้นครับพี่น้อง โอ้ดูว่าใส่สวยเติบด้วยครับนี่ ไปกันเลยครับพี่น้อง เฮ็ดหลังนี่เบิ้งแล้วมีอาการแล้วครับพี่น้อง สิอยู่บ่อยู่ครับพี่น้องนี่เบิ้งเด้อครับนี่ คันงอลงงงเลยครับนี่เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อ น้ำมันคือไฟวุดวุดวุดจังสิล่ะพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวถอดคันกัน โอ้คันงอเป็นตะยานแท้ อยู่บ่ล่ะ อืมอุ้ย เอาลากพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับนี่ เปิด เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ใส่สวยเลยครับพี่น้องใส่สวย ใส่สวยเลยครับพี่น้องใส่สวยๆโอ้หมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว ได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องมาได้ออกมาหาเดี๋ยวปลดข้าวหนึ่งกันเด้อพี่น้อง มาปลดปลาน้ำกันเลยครับพี่น้อง นี่อ่า ใส่สวยๆครับนี่ นี่เห็นป่ะพี่น้องนี่ โอ้ใส่นี่ ใส่แว่นครับผมเฮ้ย ว่าใส่สวยเลยครับผมใส่ต้มได้เลยครับผมนี่ ถือว่า โอ้โห ช่วงนี้ก็น้ำมันแห้งครับผมก็ถือว่าหายากเติบอยู่ครับผม น้ำมันแห้งปลาเริ่มระแวงครับผม ก็พอดีเขามากักวานแหมันก็เลยให้ปลาทำให้ปลาระแวงครับผมไม่ค่อยได้กินเบ็ดนะครับ <coughs> โอเคครับผมไปยามหลังต่อไปกันอีกเลยครับผมเจ๋งไปมายามหลังต่อไปกันเลยครับพี่น้อง คือโค้งไม่สั่นละพี่น้อง ติดบ่เนาะอยู่บ่เนาะพี่น้องเนี่ย คือโค้งมาสิ โอ้ย เอาเอาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว คือเห็นตัวอยู่ฝั่งนั้น นี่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  โอ้ โอ้ ตัวนี้ก็ใส่สวยครับพี่น้องนี่ อุ้ย นี่นี่ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาปลดกันครับพี่น้อง โอ้โหมาน้ำสอดตัวนี้ไหม มาแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าปลานี่คือจะหมายามซอกครับพี่น้อง นี่ ใส่นี่ก็สวยๆเลยครับผม ใส่สวยๆสวยๆเลยครับนี่ นี่ครับผมแต้มที่สี่นะครับ นี่ ก็ถือว่าโอ้โหใส่นี่ปนอิ่มแล้วครับผมใส่น้ำหลายๆพริกเผ็ดๆจะใส่กี่อิ่มครับพี่น้อง ไปยามหลังต่อไปกันอีกเลยครับผมแต่หมันๆแล้วครับยามสอบไปครับ ก็มาสรุปผลงานกันเลยนะครับผมเป็นผลงานในรอบ เช้ากับรอบ แลงครับผมก็ เพิ่งไปนับเบ็ดครับผมเบ็ดเอามาทั้งหมดกะ อ่ายี่สิบกว่าหลังครับผมแต่ว่าใส่ไปใส่มาเงียบมือครับผม ไม่รู้ว่าเอากลับไปจากหลังก็เลยมานับยามเช้าได้ประมาณสิบหกหลังครับผมสิบหกหลัง อ่าเงียเดียวใส่กับไปเงียเขียนแล้วครับเนาะ ผลงานในมื้อนี้ครับผมก็จะมีเมื่อคืนนี้ได้ไปตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ยามเช้า ได้อีกสามตัวนะครับผม
ผม หนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้ม
มาแล้วก็มันๆนะครับพี่น้อง ครับผมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนอนำแน่เด้อครับเด้ออย่าอื่นผิดเด้อครับพี่น้องผู้ใดกลับมาสงกรานต์ อ่ามาทักทายสวัสดีสบายดี กับผมกะขอให้ โชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเด้อครับเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวย รวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนำแน่เด้อครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาเอาบรรยากาศสวยๆสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ